พรสวรรค์พ่ายให้กับพรแสวง แต่ก็ต้องยอมแพ้ให้กับเต้ยพรศักดิ์ส่องแสง ออกจากบ้านเพื่อตามหาความฝันตั้งแต่อายุ สิบสอง ประกาศให้โลกรู้จักในเกมอุ่นเครื่องพบกับผีแดง เบื้องลึกเบื้องหลังการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรนัลโดนี่มันโก้จริงๆ ให้เสียงภาษาไทยโดยนายฮ้อยฟุตบอล บนเกาะเล็กๆที่ชื่อว่ามาเดราทางตอนใต้ของโปรตุเกส มีบักฮัมน้อยคนหนึ่งเกิดขึ้นในคืนวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นบักฮัมน้อยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เขาชื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโด ดอส ซานโตส อไวโร เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่แสนจะเรียบง่าย แม่ชื่อมาเรียโดโรเรส เป็นแม่ครัวในบ้านพักคนชรา ส่วนพ่อโชเซ่ ดินิส อไวโร เป็นภารโรงและเจ้าหน้าที่ดูแลสนามฟุตบอลเล็กๆของเมือง ชีวิตของพวกเขาไม่ได้สวยหรู แต่เต็มไปด้วยความรัก โดโรเรสเคยเล่าว่าเธอแทบไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน และถึงขั้นคิดว่าจะทำแท้งโรนัลโดเพราะกลัวเลี้ยงไม่ไหว แต่สุดท้ายเธอเลือกที่จะให้ชีวิตแก่เด็กคนนี้ และนั่นคือการตัดสินใจที่เปลี่ยนโลกฟุตบอลไปตลอดกาล สมัยที่บักหำโรนัลโดยังต่อแตะ เขาชอบเตะอะไรก็ตามที่มันมีลักษณะกลมๆ อย่างเช่นลูกเปตอง ลูกนิมิต หรือบักแตงโม พี่ชายของเขาเล่าว่าตอนนั้นไม่มีใครหยุดเขาได้เลย ถ้าไม่ได้เตะบอลเขาจะร้องไห้จนแม่ต้องยอมให้ไปเล่น ที่โรงเรียนบักหำโรนัลโดไม่ใช่เด็กเรียนเก่ง เขาเกลียดวิชาพวกท่องจำและมักจะโดนครูตำหนิประจำเรื่องความดื้อความมึน จนครั้งหนึ่งเขาเคยถูกครูเพ็ญศรีเยาะเย้ยว่าจะเป็นนักฟุตบอลไปได้ยังไง จนตัวเขามีอารมณ์สูนฮึบๆ แต่สิ่งนั้นกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยน เพราะแม่ของเขาเลือกพูดคำเดียวว่า งั้นลูกก็ไปเป็นนักฟุตบอลให้ได้สิ อายุเพียง แปด ขวบ โรนัลโดได้เริ่มต้นที่สโมสรเล็กๆที่ชื่อว่าอันโดรินยา เป็นทีมสมัครเล่นที่พ่อของเขาทำงานเป็นภารโรงอยู่ แม้จะตัวเล็กกว่าเพื่อนแต่ความรวดเร็วและเทคนิคของเขานั้นเกินวัย และในเวลาไม่กี่ปีต่อมาเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับนาซิโอนาล เป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะมาเดรา และที่นั่นเขาก็คว้ารางวัลนักเตะเยาวชนยอดเยี่ยมของเกาะ ตอนที่อายุ สิบสอง ปีเขาตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต โดยเขาได้ตัดสินใจซื้อรถแดดมาแต่งถุย โรนัลโดลาออกจากโรงเรียนย้ายออกจากบ้านและบินคนเดียวไปยังเมืองลิสบอนเพื่อเข้าอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เด็กชายวัย สิบสอง ปีจากเกาะมาเดรา ต้องจากบ้านเกิดที่อยู่กลางทะเลแอตแลนติกเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวงลิสบอน เขาไม่มีเงินไม่มีญาติ แต่สิ่งเดียวที่มีในใจก็คือจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกให้ได้ ชีวิตในเมืองหลวงนั้นมันไม่ง่ายเลย หอพักของอะคาเดมี่สปอร์ติ้งลิสบอนแคบและเสียงดัง โรนัลโดต้องนอนบนเตียงสองชั้นในห้องที่มีเด็กอีกหลายสิบคน เขาคิดถึงบ้านคิดถึงแม่จนร้องไห้ทุกคืน แต่ทุกเช้าเขาจะลุกขึ้นไปซ้อมคนแรกและกลับจากสนามเป็นคนสุดท้ายเสมอ ที่สปอร์ติ้งลิสบอนมีชื่อเสียงการสร้างนักเตะระดับโลกตั้งแต่อดีตอย่างหลุยส์ฟิโก้ และตอนนี้เด็กคนต่อไปที่ถูกพูดถึงก็คือคริสเตียโน โรนัลโด โค้ชหลายคนเล่าว่าเขามีทักษะเก่งเกินเด็กวัย สิบสอง วิ่งเร็วกว่าเพื่อนทุกคนกล้าเลี้ยงบอลใส่ผู้ใหญ่โดยไม่กลัว แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นที่สุดไม่ใช่เทคนิค แต่มันคือความหมกมุ่น หมายถึงหมกมุ่นในฟุตบอลนะครับ ขณะที่เพื่อนๆแอบเล่นเกมหนีเที่ยวแซวสาว แต่โรนัลโดมักอยู่ในสนามคนเดียวฝึกเลี้ยงบอลผ่านกรวย และยิงเข้ากำแพงซ้ำๆนับพันครั้ง จนเพื่อนถามว่ามึงเป็นบ้าติ ในช่วงวัยรุ่นมันไม่ง่ายเลยสำหรับเขา เด็กจากเกาะต่างจังหวัดโดนเพื่อนในลิสบอนล้อสำเนียง และโดนรังแกเพราะไม่ค่อยมีเงินเหมือนคนอื่น แทนที่จะสู้ด้วยหมัด เขาเลือกที่จะสู้ในสนาม เขาใช้ฟุตบอลตอบกลับคำดูถูก และทุกแมตช์ที่เขาเล่นจะเหมือนกับเกมสุดท้ายในชีวิต แต่เส้นทางก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เมื่ออายุ สิบห้า ปีเขาประสบปัญหาหัวใจเต้นผิดจังหวะ หมอแนะนำให้เลิกเล่นฟุตบอลเพราะเสี่ยงต่อชีวิต แต่หลังจากผ่าตัดด้วยเลเซอร์สำเร็จ เขาใช้เวลาพักฟื้นไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์และกลับมาเตะฟุตบอลทวนทวนเหมือนเดิม เมื่อฤดูกาล สองพันหนึ่ง สองพันสอง โรนัลโดเริ่มติดทีมเยาวชนชุด ยู สิบเจ็ด ของสปอร์ติ้ง ด้วยความเร็วที่เหนือชั้นลีลาที่จัดจ้าน เขากลายเป็นดาวเด่นในรายการเยาวชนโปรตุเกส เด็กชายจากเกาะมาเดราผู้นั้น ที่ครั้งหนึ่งเคยไม่มีเงินแม้แต่ซื้อลูกฟุตบอลของตัวเอง วันนี้เขากำลังจะได้เดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้ง เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันสอง คริสเตียโน โรนัลโดในวัย สิบเจ็ด ปีได้รับโอกาสลงสนามนัดแรกในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ ในนัดที่สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับอินเตอร์มิลาน มันคือการเดบิวต์แห่งฝันของเด็กจากมาเดราและโลกฟุตบอลเพิ่งเริ่มได้ยินชื่อของเขาเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นบ่าวสาวน้อยโรนัลโดซ้อมหนักกว่าเดิม เขามักอยู่ในสนามหลังซ้อมหลักอีกหลายชั่วโมง ฝึกเลี้ยงบอลหน้ากระจกเพื่อดูจังหวะเท้า ฝึกสปีดในทางลาด และเตะบอลชนกำแพงซ้ำๆจนรองเท้าขาด โค้ชในอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งบอกว่าเด็กคนนี้มีความเร็วของนักวิ่งกับความบ้าคลั่งของศิลปิน ในฤดูกาล สองพันสอง สองพันสาม เขาเริ่มลงเล่นกับทีมชุดใหญ่สปอร์ติ้งลิสบอนแบบเต็มตัว โดยลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด ยิงได้ ห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ และกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดคนหนึ่งที่มีชื่อติดทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้ง เมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพันสาม คือวันธรรมดาที่ไม่มีใครคิดว่าจะเปลี่ยนอนาคตของเด็กหนุ่มคนนั้นตลอดไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เดินทางมาที่โปรตุเกสเพื่อเตะเกมอุ่นเครื่องพบกับสปอร์ติ้งลิสบอน โดยก่อนเกมเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบอกกับลูกทีมว่าสนุกสนุกไม่ต้องจริงจังมาก นี่แค่เกมซ้อมก่อนเปิดฤดูกาล แต่ในสนามมีเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มองเกมนี้เหมือนคนอื่น เขามองว่ามันเป็นเวทีพิสูจน์ตัวเองต่อโลก บ่าวสาวน้อยโรนัลโดโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรง เขาเลี้ยงกินตัวจนแผงหลังแมนยูแทบหายใจไม่ทัน จนทำให้จอห์นโอชะ จอห์นโอเชถึงกับหัวหมุนแทบล้ม โรนัลโดสับขาใส่ไม่ยั้ง กองหลังแมนยูจนหัวสักหัวคว่ำ แล้วหลังจบเกมครับ นักเตะของแมนยูทุกคนบอกกับเซอร์อเล็กว่า ขอเหล้าขาวจากโบกแหน่ ทุย เซ็นกับเด็กคนนั้นเลยครับบอส และในตอนนั้นเองว่ากันว่าทีมใหญ่ทั่วยุโรปก็กำลังจับตามองบักหำโรนัลโดอยู่เช่นกัน เช่นมีสโมสรอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา หรือยูเวนตุส แต่ทั้งหมดนี้ก็กังวลเรื่องค่าตัวของโรนัลโด เพราะค่าตัวของเขาสูงถึง สิบ กว่าล้านปอนด์ ซึ่งเป็นราคาที่แพงมากสำหรับเด็กวัย สิบแปด การพบกันของโรนัลโดและเอเย่นต์คู่ใจของเขาอย่างจอร์จเมนเดส ในปี สองพันหนึ่ง บางแหล่งระบุว่าเป็น สองพันสอง หนึ่งในเพื่อนของครอบครัวโรนัลโดรู้จักกับเมนเดส ซึ่งในตอนนั้นเขาเพิ่งเริ่มสร้างบริษัทเอเย่นต์ของตัวเองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีคนแนะนำโรนัลโดให้เมนเดสรู้จักพร้อมกับบอกว่ามีเด็กมาจากมาโดราคนหนึ่งเก่งมากอยากให้ไปดูหน่อย เมนเดสเลยนัดพบกับครอบครัวของโรนัลโดโดยเฉพาะแม่ของเขาโดโลเรสที่ร้านอาหารในเมืองลิสบอนนั่นเป็นการพบกันครั้งแรกในชีวิตของพวกเขา เมนเดสเล่าว่าในมื้ออาหารนั้นโรนัลโดพูดน้อยมาก ส่วนแม่ของเขาจะเป็นฝ่ายพูดมากกว่า แต่แววตาของเด็กคนนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ เมนเดสบอกภายหลังว่าผมรู้ทันทีว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นนักเตะระดับโลก เขามีบางอย่างที่แตกต่าง ทั้งแววตาและความมุ่งมั่น หลังจากวันนั้นเมนเดสเสนอตัวเป็นเอเย่นต์ให้กับโรนัลโดอย่างเต็มตัว และเริ่มเข้ามาดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่สัญญาในสปอร์ติ้งเรื่องการตลาดจนไปถึงภาพลักษณ์นอกสนาม เมนเดสเริ่มผลักดันโรนัลโดให้เล่นในทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งได้เร็วขึ้น และจัดให้มีแมวมองจากต่างประเทศมาดูเขาเล่นหลายครั้ง หนึ่งในนั้นก็มีแมวมองของอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล รวมถึงยูเวนตุส โดยทั้งหมดเป็นการประสานงานจากบริษัทของเมนเดสเอง เขายังคงช่วยดูแลเรื่องการต่อสัญญาค่าเหนื่อยกับสปอร์ติ้งเพื่อให้โรนัลโดมีความมั่นคงในช่วงวัยรุ่น หลังจบเกมกระชับมิตรระหว่างสปอร์ติ้งกับยูไนเต็ด เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันติดต่อหาจอร์จเมนเดสเอเย่นต์ของโรนัลโดทันที เฟอร์กี้จึงสั่งให้ทีมงานของแมนยูนัดคุยกับเมนเดสโดยด่วน เพราะรู้ดีว่าโรนัลโดมีหลายทีมจ้องอยู่ โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่คุยไปก่อนหน้านั้นแล้ว ทีมงานจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจอร์จเมนเดสคุยกันที่โรงแรมอัสติสในลิสบอน โดยผู้เข้าร่วมมีเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน เดวิดกิล ซี อี โอ ของแมนยูในตอนนั้น จอร์จเมนเดสและโรนัลโดวัย สิบแปด ปี เซอร์อเล็กถามตรงๆเลยว่าผมอยากให้เขามาอยู่กับเราเดี๋ยวนี้ เมนเดสยังนิ่ง เขายิ้มแล้วตอบว่า เขาเป็นนักเตะที่ทุกทีมต้องการจะคว้าตัวครับ บาร์เซโลนา ยูเวนตุส อาร์เซนอลต่างยื่นข้อเสนอมาแล้ว ตอนนั้นสปอร์ติ้งตั้งราคาขั้นต่ำไว้ สิบสามถึงสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากสำหรับเด็กอายุ สิบแปด ปี แต่เมนเดสรู้ว่าเฟอร์กูสันเอาจริง เขาใช้กลยุทธ์เจรจาแบบรวดเร็ว เสนอราคาแบบปิดดีลใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เฟอร์กี้โทรหาบอร์ดทันทีจากลิสบอน บอกเดวิดกิลว่าเซ็นเลยก่อนที่อาร์เซนอลจะกลับมาคุยอีกที สุดท้ายทั้งสองฝ่ายตกลงกันที่ราคาประมาณ สิบสองจุดสองสี่ ล้านปอนด์ ราวๆ สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งนี่ถือเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดในโลกสำหรับนักเตะอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีณตอนนั้น เบื้องหลังจอร์จเมนเดสกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันหลังจบดีล เฟอร์กูสันพูดถึงเมนเดสในอัตชีวประวัติว่า เขาไม่เหมือนเอเย่นต์ทั่วไป เขาพูดน้อย แต่พูดเท่าที่จำเป็น เขาทำงานด้วยความจริงใจและเข้าใจจิตใจของนักเตะมากกว่าคนอื่น ส่วนเมนเดสเองก็พูดถึงเฟอร์กี้ว่า ผมเห็นได้เลยว่าทำไมแมนยูถึงยิ่งใหญ่ เพราะเขาคือคนที่ไม่พูดเพื่อขายฝัน แต่พูดเพื่อสร้างความเชื่อ จากหนังสืออัตชีวประวัติของเซอร์อเล็ก ตอนนั้นเซอร์อเล็กพูดกับโรนัลโดโดยตรงเลยว่า คริสเตียโน่ ถ้านายมาอยู่กับเรา นายจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เราจะสอนให้นายเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบ และทีมนี้จะทำให้นายยิ่งใหญ่ โรนัลโดเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ครับ ผมอยากไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบอส เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันสาม หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายค่าตัวราวๆ สิบสองจุดสองสี่ ล้านปอนด์ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอน คริสเตียโน โรนัลโดได้เดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์พร้อมกับรอยยิ้มกว้าง และความรู้สึกที่ตื่นเต้นประหม่าในเวลาเดียวกัน เขาเดินเข้าสู่สนามซ้อมแคริงตันพร้อมกับผู้จัดการทีมระดับตำนานอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ภาพที่หลายคนจำได้ก็คือเด็กหนุ่มหัวหยองหัวฟูหน้าตายังละอ่อน ในดวงตาของเขามีทั้งไฟความฝันและความมั่นใจเต็มร้อย สื่อมวลชนไทยรัฐทีวีช่องเจ็ดช่องสามรุมถามเขาว่า คุณคิดว่าตัวเองพร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกหรือยังคะ โรนัลโดตอบด้วยสำเนียงโปรตุเกสชัดเจนว่า เอ่อผมรู้ว่ามันคือความท้าทาย แต่ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสรนี้ ผมมาที่นี่เพื่อเรียนรู้และเพื่อเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก เอ่อ อันนี้สำเนียงโปรตุเกสเหรอ เดิมทีโรนัลโดตั้งใจจะขอใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นเบอร์เก่าที่เขาใส่มาตลอดที่สปอร์ติ้งลิสบอน เขารู้ดีว่าหมายเลข เจ็ด ของแมนยูคือหมายเลขศักดิ์สิทธิ์ เพราะมันเคยอยู่บนหลังของตำนานอย่างจอร์จเบส ไบรอัน ร็อบสัน เอริกคันโตนา และเดวิดเบคแฮม แต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกลับพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงจริงจังและมั่นใจว่า ไม่ โรนัลโด นายจะไม่ใส่เบอร์ ยี่สิบแปด นายจะใส่เบอร์ เจ็ด โรนัลโดถึงกับอึ้งและประทาน เพราะไม่คิดว่าเขาจะได้รับเกียรติแบบนี้ตั้งแต่วันแรก เขาเคยเล่าว่าในตอนนั้นรู้สึกทั้งกลัวและภูมิใจในเวลาเดียวกัน มันคือความรับผิดชอบที่ใหญ่มากและก็เป็นแรงผลักดันให้ผมต้องทำให้ได้ เซอร์อเล็กมองเข้าไปในตาของเด็กหนุ่มคนนั้นแล้วพูดต่อว่า ฉันเชื่อในนาย เบอร์นี้มีประวัติอยู่ในมัน จงสร้างเรื่องราวของนายเถอะ แมตช์เปิดซิงแมตช์เปิดตัวของโรนัลโดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันสาม ในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับโบตันวันเดอเรอร์ เขาถูกส่งลงสนามในนาทีที่ หกสิบเอ็ด แทนนิกกี้บัต และในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเขาทำให้ทั้งสนามโอลด์แทฟฟอร์ดลุกขึ้นยืนปรบมือ แฟนบอลยังจำได้ดีถึงการเลี้ยงหลบ การครอสบอล การหมุนตัว และความมั่นใจแบบเด็กที่อายุ สิบแปด ไม่น่ามีได้ขนาดนั้น แม้เขาจะยิงประตูไม่ได้ในวันนั้น แต่หลังจบเกมรอยคีนถึงกับพูดว่า เหมือนเด็กคนหนึ่งลงเล่นกับผู้ใหญ่ แต่เขาทำให้ผู้ใหญ่ดูช้าไปเลย จากวันนั้นเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโด ก็ได้เริ่มสร้างตำนานในสีเสื้อปีศาจแดงเบอร์ เจ็ด อย่างแท้จริง